โอกาส ความหวัง การรอคอย สันติสุข กลับคืนมาอีกครั้ง พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหว ในรายการใต้สันติสุข
ใต้สันติสุข
บินลาบินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตามแนวคิด ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 102.25 MHz นะคะดิฉันดีเจเล็กค่ะเฉลียวอินยิ้มทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ
ควบคุมการผลิตรายการโดยนางสาวสมจิตน้ำค้าง ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ในช่วงของปีนี้ค่ะเรื่องของนโยบายต่างๆของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการที่จะน้อมนำหลักแนวพระราชดำริเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โครงการในพระราชดำริต่างๆเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะตลอดจนแผนงานและก็โครงการต่างๆที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือ ในส่วนของผู้ที่มีความคิดเห็นต่างนะคะให้กลับเข้ามาสู่สังคมแนวทางสันติได้นะคะมีโครงการพาคนกลับบ้านให้กลับมามีชีวิตตามปกติสุขและก็ปลอดภัยนะคะรวมทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะซึ่งก็เป็นการต่อยอดในห้วงของปี 2560 ถึง 2563 ค่ะการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะใน3พื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วก็อำเภอเบตงจังหวัดยะลาด้วยนะคะรวมทั้งประเด็นยุทธศาสตร์ต่างๆก็จะนำเสนอในผ่านรายการของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องการให้พี่น้องประชาชนในหลายๆพื้นที่ทราบความเคลื่อนไหวแล้วก็รวมพลังที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่จะช่วยกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของแนวคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะรวมทั้งหลักคำสอนทางศาสนานะคะซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การดำรงชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งถือว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆที่มีในพื้นที่ภาคใต้อีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะสิ่งสำคัญที่สุดจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่เป็นจริงนะคะพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะคะว่าในส่วนของภาครัฐนะคะมีโครงการดีๆอะไรบ้างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พักสักครู่ค่ะ
อันดาอันดามัน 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 โอ้เจ้าทิวสนงามอ่อนอ่อนผ่อนตามลู่ลมเฮคลื่นดังระงมฟ้าสมเพลงขับขานสาบกลิ่นไอพัดปลิวปลิวโตลมพัดผ่านบุงาอันดามันดอกกลิ่งนั้นแรกบาน หากเป็นใครสักคนลำบากลำบนเช่นเราจะมีใจให้เขาเขามีใจตอบมาฝากเป็นรอยยิ้มยิ้มจากดวงใจของข้าผ่านไปทางสายตาจากตัวข้าคนเล เจอคนงามที่ใจเกินกว่าใครๆสุดจะคะเน เรามันลูกชาวเลด้วยกันยังถึง คนตั้งเกหาปลาให้สุขอุราพาใจคะนึง มันยังติดยังตรึงซึ้งใจ อันดาอันดามัน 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 เมื่อออกเลลากอวนดังหมู่นางนวลหากินอาบเหงื่อกายไหลรินไม่สิ้นแรงพลังหากจะมีเคราะห์ร้ายขอปลอดภัยถึงฝั่งคลื่นและลมบางๆช่วยนำทางให้ที จากกันไปชั่วคืนดังหมื่นคืนวันชั่วปีไม่ลืมเลือนสักทีถ้ามีใจให้กันกลางทะเลเวิงวางยังไม่เกรงไว้วันบุงาอันดามันโลกสร้างสรรค์คือคนเล เจอคนงามที่ใจเกินกว่าใครๆสุดจะคะเน เรามันลูกชาวเลด้วยกันยังถึง คนตั้งเกหาปลาให้สุขอุราพาใจคะนึง มันยังติดยังตรึงซึ้งใจ อันดาอันดามัน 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 อันดาอันดามัน
จังหวัดชายแดนภาคใต้มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่งดงามมากมาย ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว หาดนาราทัศน์ น้ำตกป่าโจ อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว มหัศจรรย์แห่งมัสยิดกลางปัตตานี หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแห่งวัดช้างให้ สุดยอดแห่งพระนิรันตรายเมืองใต้ ภายใต้ศรัทธา ความเชื่อ วิถีชีวิตที่แตกต่างกัน แต่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และพร้อมรับผู้มาเยือนอย่างอบอุ่น
สื่อสารสร้างความเข้าใจสู่การพัฒนาชายแดนใต้กับกรมประชาสัมพันธ์ ตอนล่องสวนเวฮามะ จากแนวคิดการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเมืองรอง ทางจังหวัดนราธิวาสได้พัฒนาสวนเวฮามะ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ พร้อมผลักดันให้เป็นต้นแบบการพัฒนาเกษตรกรรม เขตพัฒนาเศรษฐกิจและการค้าชายแดน การส่งเสริมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน สวนเวฮามะ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ที่คุณเวฮามะ บากา หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดนราธิวาสเจ้าของสวน พยายามออกแบบให้เป็นพื้นที่การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ บนเนื้อที่ 200 ไร่ บริเวณเทือกเขาบูโดกับจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นเทือกเขาบูโด เทือกเขาสังกลาคีรีและทะเลหมอกที่สวยงาม
ผมก็พยายามตั้งปณิธานตั้งแต่เริ่มทำตรงนี้ว่าในเมื่อเรามีความรู้ภาคการเกษตร เราก็น่าจะทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชุมชน ประชาชนท้องถิ่น ตลอดจนประเทศชาติ ก็พยายามนำเทคโนโลยีที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำในไร่สวนการใช้นวัตกรรมเพื่อการเกษตร ตลอดระยะเวลาที่เราได้ทำตรงนี้นะครับ จากที่ดินว่างเปล่านะครับ ซึ่งไม่มีต้นไม้เลยนะครับ ผมใช้เวลาประมาณ 5 ปี ปลูกต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยด้วยฝีมือของผมเองนะครับ ประมาณไม่น้อยกว่า10,000 ต้น จุดนี้เองก็พยายามที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนผู้คนที่มาจากต่างประเทศ ก่อนที่สถานการณ์โควิด -19 จะระบาดนะครับ มีพี่น้องประชาชนจากมาเลเซียเข้ามาบ่อยนะครับ
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในมิติของการเกษตร การปลูกพืชเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการทำประมง ปศุสัตว์ สุขภาพและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เป็นสวนที่ครบวงจร ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและการค้าชายแดนสู่ความยั่งยืนในพื้นที่ชายแดนใต้
เราสามารถทำเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับอย่างยั่งยืนได้เรามีป่าพรุประมาณ100 กว่าไร่นะครับเรามีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดิน30 ไร่รวมพื้นที่ทั้งหมดนะครับประมาณ200 ไร่ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่จะเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในการทำการเกษตรก็สามารถจะเรียนรู้ที่นี่ได้
จากความพยายามในการยกระดับพื้นที่ให้สามารถใช้สอยได้อย่างคุ้มค่า การบูรณาการองค์ความรู้ และได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเป็นอย่างดี ซึ่งเจ้าของสวนเองก็ได้ก้าวผ่านอุปสรรคมากมาย ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ที่จะสร้างแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ขึ้นมา และสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นในชุมชนและจังหวัดนราธิวาสอีกด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์
กลับเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะทางสวทสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz กับดิฉันที่เจเล็กเช่นเคยนะคะส่งต่อกันที่เรื่องราวดีๆนะคะโดยทางด้านของสอบต.ก็มีการหารือกับสมาคมนักธุรกิจสมาคมการค้าอาเซียนจีนนะคะพร้อมร่วมมือกันในด้านแรงงานระหว่างมาเลเซียกับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะและก็พร้อมที่จะผลักดันทุกมิติให้ทั้งสองประเทศได้รับประโยชน์ร่วมกันนะคะที่วิสมา MCA KLCC รัฐกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะนายชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการสอบต.นะคะก็นำคณะเข้าพบกับดาตักซาลีดร.วีคาซองนายกสมาคมธุรกิจสมาคมการค้าอาเซียนไทยจีนประเทศมาเลเซียเพื่อหารือโดยมีนาวาเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรมผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือน ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นายชุมพลแจ้งไพรหรือว่าเชฟชุมพลนะคะสถาบันการอาหารตลอดจนเจ้าหน้าที่สอบต.ก็ร่วมพบปะในครั้งนี้ด้วยนะคะโดยนายชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการสอบต.ก็กล่าวว่าการร่วมประชุมกับสมาคมธุรกิจจีนมาเลเซียสำหรับการวางแผนการทำงานโดยมีประเด็นที่สำคัญที่จะนำไปสู่การดำเนินการร่วมกันนะคะก็ได้แก่การจัดตั้ง Working Group นะคะในประเด็นการพัฒนาธุรกิจร่วมกันของประเทศไทยและก็มาเลเซียโดยเฉพาะพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีภูมิสังคมและก็วัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกับประเทศมาเลเซียนะคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันระหว่างสอบต.แล้วก็ MCA 2 ประเด็นหลักนะคะก็ได้แก่ด้านการศึกษาและก็สังคมเพื่อจัดทำความร่วมมือด้านการศึกษาและก็ด้านวิชาการด้วยนะคะร่วมกัน ในระดับสถาบันการศึกษาและก็ กับสถาบันการศึกษาและระหว่างรัฐกับรัฐแล้วก็ภาคเอกชนกับภาคเอกชนอันนี้ก็ต้องการมุ่งเน้นนะคะการพัฒนาทักษะด้านแรงงานในหลักสูตรที่เป็นความต้องการของประชาชนมาเลเซียและก็อาเซียนนะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอาหารไทยอาหารลาลการพัฒนานวัตกรรมการบริการสุขภาพและด้านการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อจัดทำความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนที่จะมีการเชื่อมโยงกันระหว่าง2ประเทศนะคะตั้งแต่ระดับฐานรากแล้วก็โครงการพื้นฐานที่เชื่อมโยงกันนะคะรวมทั้งความร่วมมือทางการค้าอื่นๆนะคะอย่างเช่นมาตรการการเงินการคลังเฉพาะแผนผ่อนปรนเพื่อให้แผนงานที่สำคัญนะคะจะต้องได้ทำในประเทศมาเลเซียและก็ขับเคลื่อนเช่นงานโรดโชว์แล้วก็งานของดีชายแดนใต้ในทุกรัฐของประเทศมาเลเซียนะคะการส่งออกสินค้าทางการเกษตรโดยเฉพาะพืชผักผลไม้และก็เนื้อสัตว์นะคะบางส่วนซึ่งอยู่ระหว่างการผลิตในพื้นที่นะคะเมื่อได้จำนวนมากพอก็ต้องส่งออกไปยังประเทศโลกอาหรับนะคะโดยจำเป็นจะต้องมีความร่วมมือระหว่างประเทศมาเลเซียซึ่งก็จะเป็นการ ร่วมลงทุนกันต่อไปในอนาคตด้วยนะคะนอกจากนี้ทางสอบต.เองนะคะก็ได้เชิญนักธุรกิจชาวมาเลเซียมาร่วมประชุมด้วยกันนะคะเพื่อที่จะกำหนดพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจใหม่ ประกอบกับจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็ประเทศมาเลเซียประเทศสิงคโปร์นะคะทั้งนี้มีเขตพัฒนาเศรษฐกิจย่อยประกอบด้วยความร่วมมือ5จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็5รัฐของประเทศมาเลเซียในฐานะเมืองการค้าชายแดนนะคะทั้งนี้ข้อเสนอข้างต้นการออกแบบคณะทำงานร่วมกันไทยมาเลเซียเพื่อออกแบบหลักการวิธีการและก็แผนปฏิบัติเพื่อนำเสนอนะคะในไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมภายใต้นโยบายพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่นะคะโดยมีศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นแกนกลางในการประสานงานนะคะ ขณะที่อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะนำมาฝากกันนั่นก็คือเรื่องของการหนุนภาษายาวีอัตลักษณ์พื้นถิ่นเพื่อยกระดับให้เป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ โดยเลขาธิการสอบต.ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าทางด้านของรัฐเองเนี่ยก็พร้อมที่จะสนับสนุนภาษายาวีซึ่งถือว่าเป็นภาษาอัตลักษณ์ในพื้นที่นะคะ ที่จะเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาในอนาคตเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาต่างประเทศหรือว่าในประเทศเนี่ยสามารถสื่อสารและก็อ่านเขียนได้ในอนาคตนะคะ คณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีค่ะก็มีการจัดกิจกรรมสัมมนาเสริมสร้างความเข้มแข็งภาษามาลายูอักษรยาวีแก่บุคลากรทางการศาสนาเพื่อสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็จัดกันขึ้นที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะโดยมีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านก็เป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมพบปะพูดคุยกับทางด้านของผู้นำศาสนาและก็เยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะคะโดยเลขาธิการสอบต.ก็กล่าวว่าการพบปะกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมใน ครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่คณะกรรมการสำนักคณะกรรมการอิสลามประจำปัตตานีจัดขึ้นเพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่ฮิจเราะห์ศักราช 1445 นะคะก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของศาสนาอิสลาม ในการต้อนรับปีใหม่นะคะโดยสอบต.ก็ยินดีในการที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างความเข้มแข็งส่งเสริมอัตลักษณ์พื้นถิ่นมาลายูแก่ประชาชนในพื้นที่เนื่องจากว่าภาษามาลายูเนี่ยเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมจึงไม่มีเหตุผลใดนะคะที่ทางภาครัฐจะไม่ส่งเสริมค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในครั้งนี้ประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ก็ยังใช้ภาษามาลายูในการสื่อสารนะคะต่อไปในวันหน้าอาจจะมีตำราเรียนที่เป็นเกี่ยวกับ คัมภีร์ที่บังคับใช้เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนอ่านและก็เขียนภาษามาลายูที่ถูกต้องได้มากขึ้นนะคะเพื่อเป็นใบเบิกทางในการพัฒนาเศรษฐกิจเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมุสลิมในละแวกเพื่อนบ้านด้วยนะคะอีกทั้งยังสามารถดึงนักศึกษาจากต่างประเทศมาได้ด้วยค่ะท่านผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาจากกัมพูชาลาวจีนมาเลเซียอินโดนีเซียก็สามารถเข้าเรียนศาสนาในพื้นที่ได้นะคะโดยใช้คัมภีร์และก็ผู้สอนในการสื่อสารภาษามาลายูทั้งนี้ในส่วนของภาครัฐก็ยินดีที่จะหนุนให้กับทุกกิจกรรมเดินหน้าและก็เติมเต็มความเป็นมาลายูของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะโดยขณะนี้สอบต.เองก็กำลังดำเนินการจัดตั้งศูนย์วิทยาภาษาและก็วัฒนธรรมมาลายูณศูนย์จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาเพื่อที่จะหนุนเสริมวัฒนธรรมพื้นถิ่นและก็เปิดโอกาสให้กับประชาชนนะคะได้มีโอกาสเรียนรู้ภาษาที่จำเป็นและก็สำคัญในการพัฒนาประเทศอีกด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมในการที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งภาษามาลายูอักษรยาวีแก่บุคคลทางศาสนานะคะเพื่อที่จะสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีก็ได้จัดขึ้นเพื่อจะส่งเสริมให้คณาจารย์และก็เยาวชนในพื้นที่นะคะได้ใช้ภาษามาลายูได้อย่างถูกต้องพร้อมหนุนเสริมให้มีการเรียนรู้ภาษามาลายูกลางในการยกระดับให้เยาวชนนะคะได้มีโอกาสทำงานในประเทศเพื่อนบ้านของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อีกเรื่องนึงแหมพูดเราก็หิวทีเดียวกันนะผู้ฟังนั่นก็คือเรื่องของมังคุดทุเรียนนี่แหละนะคะเที่ยวสวนบ้านคล้ากินมังคุดทุเรียนพื้นเมืองอร่อยฟินใต้ต้นเลยทีเดียวค่ะที่สวนมังคุดของคุณโสพลแสงทองเกษตรกรบ้านคล้าหมู่ที่1ตำบลตาเซะอำเภอเมืองยะลา ประธานศูนย์คัดแยกประธานกลุ่มมังคุดใหญ่กำลังให้ผลผลิตในรุ่นแรกซึ่งนางเจ้าของสวนเนี่ยก็ได้ทยอยเก็บผลผลิตเพื่อเตรียมขายส่งออนไลน์และก็ส่งไปยังตลาดยะลาด้วยนะคะในส่วนของการเก็บมังคุดก็จะใช้ ไม้เกี่ยวผลโดยจะใช้ตะกร้ออยู่ที่ปลายไม้เพื่อรองรับไม่ให้ผลมังคุดเนี่ยตกหล่นพื้นถ้าเราส่งไปไกลเนื้อด้านในก็จะไม่แข็งนะคะถ้าหล่นลงพื้นจะทำให้มังคุดได้รับความเสียหายมีรอยร้าวแตกส่งไปขายไม่ได้ในการเก็บก็จะใช้ระยะเวลาในการเก็บนะครับสีเปลือกอมแดงม่วงและก็แดงตามความต้องการของตลาดและก็ลูกค้าที่สั่งมานะคะสำหรับมังคุดบ้านคล้าเป็นมังคุดที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวแล้วก็หวานเนื่องจากว่าปลูกในสภาพที่เป็นที่ราบลุ่มดีอุดมสมบูรณ์จากธรรมชาตินะคะทำให้เป็นที่นิยมของผู้บริโภคค่ะโดยคุณโสพลก็ยังกล่าวนะคะว่า มังคุดปีนี้เป็นไม่มากสาเหตุหลักก็คือสภาพดินฟ้าอากาศปีนี้ฝนมากพอออกดอกฝนตกมาชะดอกร่วงนะคะก็ถือว่าควบคุมไม่ได้แต่ว่าปีนี้มังคุดราคาดีนะคะเป็นประวัติการนะรับซื้อจากชาวสวนเนี่ยลูกที่เป็นลายเส้นอยู่ที่กิโลกรัมละ52บาทซึ่งเป็นราคาที่ดีมากๆส่วนลูกดกตกไซส์นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ15บาทค่ะหลังจากที่ได้ชิมมังคุดแล้วนะก่อนกลับคุณโสพลยังได้พาไปดูต้นทุเรียนพื้นบ้านอายุ100กว่าปีนะคะของสมาชิกในกลุ่มแล้วก็ชิมรสชาติด้วยผลผลิตกำลังสุกแล้วก็หล่นใต้ต้นซึ่งแต่ละต้นเนี่ยสี ของทุเรียนก็จะไม่เหมือนกันนะคะมีทั้งสีเหลืองคล้ำสีเหลืองสวยสำหรับทุเรียนพื้นบ้านจะมีรสชาติหวานมันหนานุ่มนะคะเป็นครีมไม่มีรสขมนะคะผู้ที่ชื่นชอบชื่นชมก็สามารถที่จะติดใจในทุเรียนพื้นบ้านได้แหมเสียดายแล้วฟังแล้วนี่อยากจะโทรไปเหมือนกันเนาะว่าเป็นอย่างไรนะคะอย่าสนใจละ <laughs> เพราะด้วยความที่ชอบมังคุดด้วยตอนนี้ป่วยๆอยู่นิทานมังคุดนี่หายเป็นปลิดทิ้งทีเดียวนะคะดูแลสุขภาพกันนิดแล้วกันนะคะพวกนี้อากาศเปลี่ยนนะคะแต่ใจไม่เปลี่ยนแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเจ้าของรายการใต้สันติสุขหมดเวลาลงแล้วขอบคุณทุกการติดตามรับฟังนะคะจะเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ขอโทษที่ถาม ขอโทษที่อยากรู้ ขอโทษที่ทำให้ดู เป็นเหมือนคนน่ารำคาญ ใจห้ามไม่ไหว ก็เพียงแค่ต้องการ ให้รู้ยังมีฉัน เมื่อวันเธอมีน้ำตา ตอบตัวเองไม่ได้ ทำไมจึงเฝ้า ห่วงหา ทั้งรู้ว่าในสายตา เธอไม่เคยแลมอง แค่อยากให้รู้ว่าฉันนั้นรักเธอทั้งหัวใจยังเป็นเธอเธอทุกห้อง ที่ต้องถามเพราะใจ เรียกร้องต้องการห่วงเธอไกลไกล ถึงแม้ว่าเธอไม่รู้ก็ไม่เสียใจ เพราะฉัน ห่วงใยด้วยใจจริง ขอแค่ได้เป็น ส่วนหนึ่งให้เธอพักพิง ในยามเธอท้อทุกสิ่ง ขอเป็นแค่คนห่วงใย ตอบตัวเองไม่ได้ ทำไมจึงเฝ้า ห่วงหา ทั้งรู้ว่าในสายตา เธอไม่เคยแลมอง แค่อยากให้รู้ว่าฉันนั้นรักเธอทั้งหัวใจยังเป็นเธอเธอทุกห้อง ที่ต้องถามเพราะใจ เรียกร้องต้องการห่วงเธอไกลไกล ถึงแม้ว่าเธอไม่รู้ก็ไม่เสียใจ เพราะฉัน ห่วงใยด้วยใจจริง